ดีค่ะ วันนี้ร้านรุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ จะมาอัปเดตค่ะรถลดราคาทุกคันค่ะ นานๆแล้วที่ไม่ได้เจอกันคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้จะมานำเสนอค่ะเบนซ์เบนซ์หนึ่งสองหกค่ะ ทะเบียนสวยนะคะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ เครื่องดีแอร์เย็นนะคะ ภายในสวยพร้อมใช้ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ อ่า มาดูภายในค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เครื่องดีนะคะ เครื่องดีค่ะ ภายในสวยพร้อมใช้แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ ราคา เก้าหมื่นแปดพัน ค่ะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ ดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนกับทางร้านได้ค่ะ ไม่ใช่เครดิตค่ะ อ่า มาดูคันที่สองกันนะคะ อันนี้สามค่ะ คันนี้ก็ ขับได้ปกติค่ะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ ราคา เก้าหมื่นแปดพัน ค่ะ โปรโมชั่นดีๆ ดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนกับทางร้านได้เหมือนเดิมค่ะ อ่า มาดูภายในกันนะคะ ภายในก็สวยค่ะ พร้อมใช้ค่ะ อ่า รถคุณปู่ฝากขายค่ะ อืม เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องดีค่ะ ภายในสวยพร้อมใช้ค่ะ รถบ้านแท้เลย รถคนแก่ค่ะ สภาพพอดี พอใช้ไปกับขับไกลสบายค่ะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ อ่า เรามาดูรถโฟวินนะคะ ช่วงนี้น้ำท่วมค่ะ นี่เลยค่ะ โฟวิน สี่คูณสี่ ค่ะ สปอร์ตไรเดอร์ค่ะ โฟวิน สี่คูณสี่ เครื่อง ห้า แอล ดีเซลนะคะ สภาพดีเครื่องดีการันตีเลยค่ะ วิ่งไกลสบายค่ะ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ ดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนกับทางร้านเลยค่ะ เรามาดูภายในกันค่ะ มีฟรีล็อกด้วยนะคะ อืม เครื่องดีแอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ วิ่งไกลสบายค่ะ โปรโมชั่นดีๆ ดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนกับทางร้านได้ค่ะ อ่า คันต่อไป D D-Max นะคะ เอส แอล เอ็กซ์ ค่ะ D-Max Cab เอส แอล เอ็กซ์ ค่ะ อ่า คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ D-Max เอส แอล เอ็กซ์ นะคะ มีเล่มพร้อมโอนภาษี หกแปด เลยค่ะ วิ่งไกลสบายสภาพดีเครื่องดีค่ะ แอร์เย็นนะคะ อ่า มาดูคันต่อไปค่ะ ดูภายในก่อนค่ะ คันนี้ อ่า รถเจ้าของใช้เองเลยค่ะเนี่ย เครื่องดีแอร์เย็นเกียร์ออโต้นะคะ ใครกำลังมองหารถเกียร์ออโต้ค่ะ รถกระบะเกียร์ออโต้หายากนะคะ อันนี้เกียร์ออโต้ค่ะ ขับไกลสบายสภาพดีเครื่องดีค่ะ ร้านรุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์ รถทุกคันนะคะ อ่า D-Max D-Max สี่ประตูค่ะ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ คันนี้ค่ะ อ่า มาชมคันต่อไปค่ะ อันนี้นิสสันค่ะ เครื่องดีค่ะ ปกติค่ะ ประหยัดน้ำมันมากเลยค่ะ นี่รถคุณครูนะคะ รถบ้านแท้ค่ะ คุณครูมาตีเธอ อ่า เรามาดูเก๋งนะคะ รถเก๋งคันนี้ ราคา สามหมื่นเก้าพัน เหมือนกันค่ะ ลดราคาพิเศษเลยค่ะ โตโยต้า แอร์เย็น แอร์เย็นค่ะ พร้อมใช้เลยค่ะ อ่า เรามีรถเบนซ์เยอะค่ะ วันนี้เรามานำเสนอรถเบนซ์อีกคันหนึ่งนะคะ อันนี้ขายตามสภาพเลยค่ะ หกหมื่นเก้าพัน ค่ะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ ภายในสวยนะคะ ดูชมภายในได้เลยค่ะ ภายในสวยค่ะ อ๋อ ล็อกค่ะ ล็อก แต่ภายในสวยค่ะ ขายตามสภาพค่ะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ สนใจโทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด แปด ห้า หก ค่ะ ร้านรุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ อยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะ แวะชมรถสวยได้ มีให้เลือกมากมายหลายคันค่ะ ตอนนี้รถทุกคัน เชิญชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ